สวัสดีมิตรรักคอบอลทุกท่านนะครับกับผมนะครับจ๊อช ฟันธงนะครับ สำหรับฟุตบอลในค่ำคืนวันพุธนี้นะครับก็ฟุตบอลคับคั่งเช่นเดิมนะครับวันนี้ผมคัดมา 7 คู่เด็ดเหมือนเดิมทั้ง 7 คู่ในวันนี้นะครับก็จะมีทั้งศึกยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกศึกคาราบาวคัพลาลิกาสเปนรวมไปถึงเจลีกจะมีอยู่ 1 คู่ซึ่งไฮไลท์ในคืนนี้นะครับก็จะอยู่ที่รายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก็จะเป็นคู่ของแมนฯ ซิตี้วันนี้จะเจอกับอินเตอร์ มิลานนะครับก็เรียกได้ว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะฮะวันนี้จะเจอกับแชมป์ของกันโชเซเรียอานั่นนะครับคู่นี้เนี่ยผมจะไปทางไหนแล้วก็อีก 6 คู่ที่เหลือผมจะไปตัวไหนบ้างก็ลองติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลนะฮะเราไปดูผลฟุตบอลเมื่อวานกันหน่อยนะครับ สำหรับผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับเมื่อวานมีวิเคราะห์ไว้ 7 คู่ที่หน้าช่องนะครับคู่แรกนะครับก็เป็นยูเวนตุสเปิดบ้านเอาชนะ PSV ไอโอเฟนไปด้วยสกอร์3-1คู่นี้เนี่ยผมเลือกลอง PSV นะครับก็คู่นี้วิเคราะห์พลาดไปนะครับ คู่ที่2นะครับยังบอยเปิดบ้านแพ้กับแอสตันวิลล่าไปด้วยสกอร์3-0คู่นี้ผมเลือกต่อแอสตันวิลล่าไปที่ราคาครึ่งควบลูกคู่นี้ก็กินเต็มคู่ที่3ฮะเอเวอร์ตันเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันไปด้วยสกอร์1-1คู่นี้ผมเลือกลองเซาท์แฮมป์ตันไปที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้กินเต็มนะฮะคู่ที่5ครับแมนยูเปิดบ้านถล่มแหลกใส่บาร์นสลีย์ไปด้วยสกอร์7-0สกอร์นี้ก็คุ้นๆนะครับซึ่ง จากสกอร์ 7-0 นี้นะครับคู่นี้ผมเลือกต่อแมนยูไปที่ราคาลูกครึ่งครบ2คู่นี้กินเต็ม คู่ที่5ครับบาเยิร์นมิวนิคครับเปิดบ้านถลุงแหลกใส่ดินาโมซาเกร็บไปด้วยสกอร์9-2นะครับก็เรียกได้ว่าบาเยิร์นเกมรุกโหดมากซึ่งครึ่งแรกเนี่ยสกอร์อยู่ที่ 3-0 ก็ค่อนข้างจะสบายๆแล้วนะแต่ครึ่งหลังก็ฟอร์มโหดต่อเนื่องนะครับแต่คู่นี้เนี่ยผมเลือกต่อบาเยิร์นไปที่ราคา2ลูกครึ่งคู่นี้กินเต็มคู่ที่6ครับเรอัลมาดริดเปิดบ้านเอาชนะสตุตการ์ดไปได้ด้วยสกอร์3-1ซึ่งคู่นี้นะครับในช่วงที่ผมวิเคราะห์นะครับราคามันอยู่ที่ลูกครึ่งกับ2นะแต่ว่าก่อนบอลเตะเนี่ยราคามันไหลลงนะไหลมาที่มาดริดต่อที่ราคาลูกครึ่งถึงกระนั้นครับคู่นี้ก็ได้เสียวเล็กน้อยนะครับเนื่องจาก ลูกที่3ของเรอัลมาดริดเนี่ยมาช่วงท้ายเกมจริงๆนะแล้วก็เป็นประตูที่ทำให้เรอัลมาดริดได้กินเต็มในคู่นี้นะครับซึ่งคู่นี้ก็อย่างที่ทราบนะครับเป็นคู่ VVIP ประจำค่ำคืนในวันนี้ของผมด้วยเรียกได้ว่าเป็นตัวเน้นทำเงินเลยก็ว่าได้ก็ยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกทางแอปเขียวกันด้วยนะครับที่ได้กดตามบินนี้กันนะฮะและคู่ที่7นะครับเอซีมิลานเปิดบ้านแพ้กับลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์3-1คู่นี้ผมเลือกต่อไปที่ลิเวอร์พูลไปที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้กินเต็มนะครับภาพรวมเมื่อวานทั้ง7คู่นะครับมีวิเคราะห์พลาดไป1คู่นะครับแล้วก็ได้กินเต็มๆถึง6คู่นะครับบอลเต็งที่ว่าเข้าสวยๆนะครับก็เมื่อวานสเต็ปก็เป็นไปตามเป้าเลยนะเมื่อวานสเต็ป3ก็แตกอีก1ชุดนะครับซึ่งสเต็ป3เมื่อวานก็จะมีราซิ่งเก่งมีลิเวอร์พูลแล้วก็มีแมนยูนะครับ3ตัวเข้าสวยๆเลยเรียกได้ว่าแตกเต็มข้อกันอีก1วันไม่ว่าจะเป็นบอลเต็งแล้วก็สเต็ปนะครับก็แน่นอนนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดต้องการรับทัศนะทีเด็ดบอลเต็งแล้วก็แนวทางสเต็ปเนี่ยสามารถแอดแอปเขียวเข้ามาสอบถามที่ผมได้เลยนะครับที่ QR code ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้เราไปเริ่มกันที่ศึกเจลีกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างนาโกย่าแกมปัสเอสนะฮะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอันเบรกนิงาตะ คู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามโตโยต้าสเตเดียมจะเตะกันในเวลา 5 โมงเย็นนะครับเรามาดูกำแพงคู่นี้ที่ตั้งไว้กันก่อนนะครับกำแพงคู่นี้นะดูเหมือนว่าแรกเริ่มเดิมทีบางสำนักก็เป็นฝั่งเจ้าบ้านอย่างนาโกย่าเป็นต่อที่ราคาปอปานะฮะแต่ว่าดูเหมือนว่าราคาณตอนนี้มาอยู่ที่ราคาเสมอซึ่งราคาที่ผมเช็คล่าสุดเนี่ยราคาก็ตอนนี้อยู่ที่ราคาเสมอนะครับซึ่งถ้าเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนาโกย่าอยู่อันดับที่ 14 แข่งไปแล้ว 29 นัดมีอยู่ 37 คะแนนส่วนฝั่งอันเบรกเนี่ยอยู่อันดับที่ 10 แข่งไปแล้ว 29 นัดมีอยู่ 39 คะแนนนะครับก็เป็นอันเบรกนะมีคะแนนมากกว่านาโกย่าอยู่ที่ 2 คะแนนด้วยกันเรียกได้ว่าเกมนี้เนี่ยเป็นการตัดแต้มกันไปในตัวนะถ้านาโกย่าชนะนาโกย่าจะขึ้นแซงอันเบรกนะครับแต่ว่าถ้าอันเบรกทีมเยือนชนะเนี่ยเกมนี้อันเบรกจะขยับหนีไปอีก 3 แต้มนะครับส่วน Head to Head 5 นัดหลังสุดที่เคยเจอกันนะครับก็เป็นนาโกย่าทำผลงานดีกว่าจาก 5 เกมหลังสุดนี้เนี่ยนาโกย่าเอาชนะไปได้ 4 นัดแล้วก็เป็นอันเบรกเอาชนะไปได้ 1 นัดนะครับก็เป็นอันเบรกเอาชนะไปได้ 1 นัดโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อันเบรกเปิดบ้านเอาชนะนาโกย่าไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 เมื่อเดือนมีนาคมต้นปีที่ผ่านมานะครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับฟอร์มของเจ้าบ้านอย่างนาโกย่าก็ค่อนข้างจะสวิงนะมีเกมมีแพ้มีเกมชนะเกมแพ้สลับกันไปนาโกย่าชนะมา 2 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่นาโกย่าแพ้กับ FC โตเกียวไปด้วยสกอร์ 4-1 ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับอันเบรกฟอร์ม 5 นัดหลังสุดอันเบรกถือว่าฟอร์มค่อนข้างจะสวยนะครับจาก 5 เกมเนี่ยอันเบรกชนะได้ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อันเบรกเปิดบ้านเอาชนะโชนันเบลมาเล่มาได้ด้วยสกอร์ 3-1 ซึ่งคู่นี้นะครับก็ถ้าเทียบในเรื่องของฟอร์มการเล่นต้องยอมรับเลยว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่างนาโกย่าณชั่วโมงนี้นะครับฟอร์มแกว่งจริงๆนะผลงานของนาโกย่าก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้แต่ส่วนฝั่งอันเบรกเองก็มีเกมเยือนที่ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะซึ่งเกมล่าสุดเกมเยือนของฝั่งอันเบรกเนี่ยก็ไปแพ้กับมาชิดาเซเวียไป 2-0 นะครับซึ่งฤดูกาลนี้ก็อย่างที่ทราบนะครับเป็นนาโกย่านะฟอร์มค่อนข้างจะตกพอสมควรนะฮะจาก 29 นัดของนาโกย่าเนี่ยชนะได้เพียงแค่ 11 นัดเองนะแล้วก็แพ้ไปถึง 14 เกมเทียบกันกับฝั่งอันเบรกที่ผลงานดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับจาก 29 นัดของอันเบรกชนะได้ 10 เสมอ 9 แล้วก็แพ้ไปที่ 10 เกมนะแต่หนึ่งจุดที่น่าสนใจก็จะเป็น head to head คู่นี้เจอกันทีไรก็มักจะเป็นฝั่งเจ้าบ้านอย่างนาโกย่าทำผลงานได้ดีกว่าซึ่งนาโกย่าเจอกับอันเบรกใน 5 นัดหลังสุดนะครับถ้าเป็นเกมในบ้านของนาโกย่านะครับนาโกย่าสามารถชนะในบ้านได้ถึง 4 เกมเลยทีเดียวแล้วก็เป็น 3 เกมหลังสุดที่นาโกย่าเอาชนะอันเบรกในบ้านได้ถึง 3 เกมรวดด้วยฉะนั้นจากราคาเสมอนี้ส่วนตัวผมมองว่าผลเสมออาจจะเป็นคำตอบสุดท้ายแต่ถ้าจะมีผู้ชนะใน 90 นาทีคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างนาโกย่าผมมองว่าวันนี้นาโกย่ามีดีพอที่จะเปิดบ้านเก็บ 3 แต้มไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่2นะครับเราข้ามมากันที่ศึกลาลีกาสเปนกันบ้างก็จะเป็นคู่ระหว่างเรอัลเบติสจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเกตาเฟ่คู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามเบนิโตบียามารินจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับ เรามาดูกำแพงคู่นี้กันก่อนเลยนะครับกำแพงคู่นี้เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างเบติสเป็นต่อที่ 0.5 นะครับซึ่งราคาก็ค่อนข้างจะแข็งอยู่นะแล้วก็ราคาหน้าตอนนี้เท่าที่ผมเช็คนะครับราคาก็ยังอยู่ที่เป็นเบติสเป็นต่อที่ 0.5 อยู่เลยและถ้าเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง2ทีมนะครับเบติสรั้งอันดับที่ 12 จากการแข่งขันไป 4 นัดนะฮะชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ไป 1 เกมมีอยู่ 5 คะแนนส่วนฝั่งเกตาเฟ่อยู่อันดับที่ 18 มีอยู่ 3 คะแนนจากการลงเล่นไป 4 นัดยังไม่ชนะใครเสมอ 3 แพ้ไป 1 เกมนะครับ ส่วนผลงาน Head to Head 5 นัดหลังสุดที่ทั้ง2ทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับเบติสชนะไปได้ 1 นัดแล้วก็ฝั่งเกตาเฟ่เอาชนะไปได้ 1 นัดโดยที่อีก 3 เกมเนี่ยเป็นเกมเสมอทั้งหมดเลยนะครับเกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ต้นปีที่ผ่านมาเป็นเบติสเปิดบ้านเสมอกับเกตาเฟ่ไปด้วยสกอร์1-1นะครับส่วนภาพระบบฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดในทุกรายการเบติสนะฮะชนะมา 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เบติสเปิดบ้านเอาชนะเลกาเนสไปได้ด้วยสกอร์2-0ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับเกตาเฟ่ฟอร์ม5หลังสุดเกตาเฟ่ในรอบเกมหลังสุดนี้ไม่เคยเอาชนะใครได้เลยนะครับเสมอไป 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เกตาเฟ่นะฮะไปแพ้กับเซบีย่าไปด้วยสกอร์1-0นะครับฉะนั้นครับจากภาพรวมและ rate ราคาที่เปิดมาส่วนตัวผมก็ยังมองว่าเบติสที่ช่วงหลังเริ่มกลับมามีฟอร์มเก่งและเทียบกันกับฝั่งเกตาเฟ่ที่ยังกู่ไม่กลับนะครับเรียกได้ว่าเกตาเฟ่เองก็ทั้งเกมรุกที่ปืนฝืดจัดเกมรับก็ยังคงมีปัญหาอยู่ผมมองว่าเกมนี้เบติสที่ได้เล่นในบ้านได้เปรียบแน่นอนแล้วก็จากกำแพงที่เปิดมาณตอนนี้เป็นเบติสเป็นต่อที่ 0.5 คู่นี้ผมมองว่าทีมเจ้าบ้านอย่างเบติสจะเปิดบ้านเฉือนชนะไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่3นะครับข้ามมากันที่ศึกคาราบาวคัพในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างไบรตันโฮฟอัลเบียนจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์คู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามเอเม็กซ์สเตเดียมจะเตะกันในเวลา 1:45 นะครับเรามาดูกำแพงคู่นี้ที่เปิดมาก่อนเลยนะครับกำแพงคู่นี้เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างไบรตันเป็นต่อที่ 0.75 ก่อนที่ทุกๆสำนักกำแพงจะสูงขึ้นสูงไปที่ฝั่งไบรตันเป็นต่อที่ 1 ลูกนะครับก็ราคาณตอนนี้นะครับมาอยู่ที่ไบรตันเจ้าบ้านเป็นต่อที่ 1 ลูกนะครับซึ่งถ้าเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมไบรตันอยู่อันดับที่ 6 ของพรีเมียร์ลีกนะฮะแข่งไปแล้ว4นัดชนะ 2 เสมอ 2ยังไม่แพ้ใครมีอยู่ 8 คะแนนส่วนฝั่งวูฟรั้งอันดับที่ 18 นะครับแข่งไปแล้ว 4 นัดเนี่ยยังไม่ชนะใครนะฮะเสมอ 1 แพ้ไป 3 เกมมีอยู่ 1 คะแนนนะครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ Head to Head เนี่ยก็เป็นฝั่งไบรตันนะเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดวูฟเอาชนะไปได้ 1 นัด แล้วก็เสมอกันไป 1 นัด โดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันนะครับก็เป็นเกมที่วูฟนะฮะเปิดบ้านเอาชนะไบรตันไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ต้นปีที่ผ่านมาเป็นเกม FA ครับนะครับส่วนฟอร์มการเล่นนะ5นัดหลังสุดในทุกรายการไบรตันนะครับชนะมา 3 แล้วก็เสมอไป 2 เกม โดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ไบรตันเปิดบ้านเสมอกับอิปสวิชไปด้วยสกอร์ 0-0 ส่วนฝั่งทีมเยือนครับวูฟนะครับก็เกม5นัดหลังสุดเนี่ยชนะมา 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปที่ 3 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่วูฟเปิดบ้านแพ้ให้กับนิวคาสเซิลไปด้วยสกอร์ 1-2 ก็ถือว่าฟอร์มของทั้ง 2 ทีมเนี่ยแตกต่างกันพอสมควรนะครับวูฟเนี่ยถือว่าฟอร์มไม่สวยเลยนะจาก 5 เกมเนี่ยแพ้ไปถึง 3 เกมนะครับก็เกมที่แล้วเนี่ยที่วูฟแพ้กับนิวคาสเซิลเนี่ยวูฟนำก่อนเลยนะก่อนที่นิวคาสเซิลจะพลิกแซงชนะนะครับซึ่งถ้าเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านอย่างไบรตันคาดว่าวันนี้ครับไบรตันจะมาในระบบ 4-2-3-1 แล้วก็คาดว่าไบรตันจะมี rotation บางตำแหน่งนะฮะโดยที่แนวรับก็จะมีคูริโอเนี่ยจะคุมบัญชาการในเกมรับส่วนมิดฟิลด์กลางก็จะมีจาคอบโมเดอร์จะเล่นคู่กับคาร์ลอสบาเลบ้านะครับ3ในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นซิมองไอเดนกาคูริโอเอนโซแล้วก็คารุมิโตมะนาเปาก็จะวางเอเวนเฟอร์กูสันจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับวูฟคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 เช่นเดียวกันนะครับแนวรับก็จะมีเค้กดอลสันจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์กลางก็จะมีโทมัสดอยนะฮะจะเล่นคู่กับชาวโกเมสส่วน3ในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นปาโบซาราเบียชองเลกเนอร์เบลกาดแล้วก็คาร์ลอสฟอฟนาเปาก็จะวางควางฮีชานจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับถ้าเทียบกันในมุมมองของ line up เนี่ยส่วนตัวผมมองว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่างไบรตันมีทีเด็ดที่ขาดดูดีกว่านะถึงแม้ว่าไบรตันเองก็จะมี rotation ไปบ้างนะครับแต่ตัวทีเด็ดตัวความหวังเนี่ยก็จะมีมิโตมะเอนซิโซรวมไปถึงเอเวนฟูกุสันถือว่าเป็นตัวรุกที่กองหลังของฝั่งวูฟเนี่ยจะประมาทไม่ได้เทียบกันกับฝั่งวูฟที่ ขุมกำลังของวูฟฤดูกาลนี้ปรับเปลี่ยนโฉมไปค่อนข้างจะเยอะตัวหลักๆที่เคยเล่นดีในฤดูกาลที่แล้วนะครับวูฟก็ขายไปซะส่วนใหญ่ทำให้สมดุลทีมของวูฟเนี่ยก็หายไปเยอะพอสมควรนะจากทีมที่เคยแข็งแกร่งนะฮะวูฟก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะเป็นทีมที่ไว้ใจอะไรไม่ได้เลยนะครับฉะนั้นครับจากกำแพงที่ไหลขึ้นตอนนี้เป็นไบรตันเจ้าบ้านเป็นต่อที่1ลูกนะครับจากภาพรวมเนี่ยทั้งฟอร์มการเล่นนะฮะวูฟเนี่ยเรียกได้ว่ารูปแบบการเล่นถ้าเทียบกับไบรตันเนี่ยเจ้าบ้านไบรตันเนี่ยค่อนข้างจะดูดีกว่ารวมไปถึงมาตรฐานของทั้ง2ทีมแตกต่างกันมากนะครับฉะนั้นเกมนี้ผมมองว่าอยู่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างไบรตันน่าจะได้ลุ้นน่าจะได้เฮรับทรัพย์มากกว่าคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไบรตันไปรอลุ้นเม็ดที่2ฟันธง เรามากันที่คู่ที่4นะครับศึกคาราบาวคัพอีก1คู่นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่าง ช้างกระทืบโลงโคเวนทรีซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามเดอะโคเวนทรีบิลดิ้งโซซ i ตี้อารีนาจะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับเรามาดูกำแพงคู่นี้ที่เปิดมาก่อนเลยนะครับกำแพงคู่นี้เปิดมาที่ฝั่งทีมอย่างสเปอร์เนี่ยเป็นต่อที่1ลูก บางสำนักนะฮะก็เป็นสเปอร์เป็นต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่ง ก็ราคาคู่นี้ค่อนข้างจะสวิงนะครับ แต่ว่าราคาที่ผมเช็คล่าสุดนะตอนนี้นะ เป็นสเปอร์เป็นต่อที่ลูกควบลูกครึ่งนะ แล้วก็ดูทรงแล้วราคาอาจจะไหลไปที่สเปอร์เป็นต่อที่ลูกครึ่งเลยก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเราดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนะครับโคเวนทรีอยู่อันดับที่ 14 ของศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพแข่งไปแล้ว 5 นัดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ไป 2 เกมมีอยู่ 5 คะแนน ส่วนฝั่งสเปอร์นะครับอยู่อันดับที่ 13 ของศึกพรีเมียร์ลีกแข่งไปแล้ว 4 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ไป 2 เกมมีอยู่ 4 คะแนนนะครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการ ซึ่งคู่นี้นะครับ Head to Head ก็ต้องย้อนไปไกลเลยนะ ย้อนไปไกลถึงปี 2000 2001 2003 แล้วก็ในเกมล่าสุดก็เป็นปี 2013 นะครับโดยที่ 5 เกมหลังสุดที่เจอกันเนี่ยฝั่งโคเวนทรีเอาชนะไปได้ 1 นัด แล้วก็เป็นสเปอร์เอาชนะไปได้ 4 นัดนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สเปอร์นะครับเปิดบ้านเอาชนะโคเวนทรีไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 เมื่อปี 2013 เลยทีเดียวนะครับ ส่วนภาพรวมครับฟอร์มการเล่นนะฮะนัดหลังสุดในทุกรายการโคเวนทรีชนะมา 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โคเวนทรีไปเสมอกับวัตฟอร์ดมาได้ด้วยสกอร์ 1-1 ส่วนฝั่งสเปอร์ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดสเปอร์นะครับชนะมา 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปที่ 3 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สเปอร์เปิดบ้านแพ้ให้กับอาร์เซนอลไปด้วยสกอร์ 1-0 นะครับ และถ้าเรามาดูความพร้อมกันเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีม เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านโคเวนทรีคาดว่าวันนี้ครับโคเวนทรีเองก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับในรอบนี้คาดว่าจะใช้บ๊อบบี้โทมัสจะคุมบัญชาการในเกมรับ มิดฟิลด์คู่กลางครับก็จะมีเจมี่อาเลนนะฮะจะเล่นคู่กับโจชัวเอ็กเรสนะครับโดยที่3ในลูกนี้คาดว่าจะเป็นเอฟรอนเมสันคลาร์กเคซี่พอลเมอร์แล้วก็ฮาจิไรท์นะครับหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางอิริซิมจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับสเปอร์นะฮะก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับก็จะมีมิกกี้ฟันเดอร์เฟนจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นปาเปซาจะเล่นคู่กับอาร์ชีเก3ในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นวีซองโอเดแบร์ลูคัสเบิร์กแวร์แล้วก็ตีมูแวร์เนอร์หน้าเป้าก็จะเป็นโดมินิกโซเลนกี้จะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับแน่นอนครับถ้าเทียบจากขุมกำลัง line up ที่ออกมาเนี่ยฝั่งสเปอร์ทีมเยือนนะครับก็ rotation ทีมค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับแต่อย่างที่บอกครับเกรดฟุตบอลอย่างสเปอร์กับโคเวนทรีนักเตะเนี่ยก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันพอสมควรครับถึงแม้ว่าสเปอร์ช่วงหลังครับผลงานจะไม่สู้ดีสักเท่าไหร่สเปอร์แพ้มา2เกมติดต่อกันแต่ว่านั่นก็เป็นเกมที่แพ้กับทีมใหญ่ๆอย่างนิวคาสเซิลหรือว่าอาร์เซนอล ตรงนี้เราก็พอเข้าใจได้นะเนื่องจากสเปอร์เองก็เวลาเจอทีมแข็งเนี่ยก็มักจะไปไม่เป็นนะครับเกมนี้สเปอร์มาเยือน rate เปิดมาเนี่ยเป็นสเปอร์เป็นต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งซึ่งผมมองว่าด้วยความที่มาตรฐานของทั้ง2ทีมมันต่างกันมากนะครับฝั่งสเปอร์ในวันนี้ถึงแม้ว่าจะไม่มีนักเตะ big name หลายๆคนลงสนามแต่ผมมองว่าวันนี้สเปอร์จะเอาอยู่นะครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมอย่างสเปอร์นะถึงแม้ว่าราคาอาจจะไปแตะที่ราคาลูกครึ่งผมก็ยังคงเลือกเชียร์สเปอร์คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปรอลุ้นเม็ดที่2ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 5 นะครับ ข้ามมากันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงจากลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคิโรนาจากลาลิกาสเปน คู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามปาร์คเดอะแปงจะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับ เรามาดูกำแพงที่ตั้งไว้ของคู่นี้กันก่อนเลยนะครับกำแพงคู่นี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะสวิงนะครับ บางสำนักก็เป็นฝั่งเจ้าบ้านอย่างปารีสเป็นต่อที่ราคาลูกควบ บางสำนักก็เป็นฝั่งเจ้าบ้านอย่างปารีสเป็นต่อที่ราคา 1 ลูกนะครับ แต่ดูเหมือนว่าทุกๆสำนักกำแพงมันสูงขึ้นนะ สูงขึ้นไปที่ปารีสเป็นต่อที่ 1.5 นะครับซึ่งราคาณตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาที่ปารีสเป็นต่อที่ 1.5 ไปแล้ว ซึ่งถ้าเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนะครับ ก็ฝั่งปารีสเนี่ยอยู่อันดับที่ 1 ของลีกเอิงฝรั่งเศสแข่งไปแล้ว 4 นัดชนะมา 4 เกมรวดมีอยู่ 12 คะแนนเต็มๆ ส่วนฝั่งคิโรนาอยู่อันดับที่ 9 ของลาลิก้าสเปนแข่งไปแล้ว 5 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 เกมมีอยู่ 7 คะแนนนะครับสถิติ head to head คู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันเลยนะ ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดในทุกรายการปารีสก็ถือว่าฟอร์มโหดเอาเรื่องเลยนะครับปารีสชนะมา 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกมโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ปารีสนะครับเปิดบ้านเอาชนะแบรดไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 ส่วนฝั่งทีมเยือนครับคิโรนาฟอร์ม 5 นัดหลังสุดคิโรนาชนะมา 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่คิโรนานะครับเปิดบ้านแพ้กับบาร์เซโลนาไปด้วยสกอร์ 1-4 ซึ่งถ้าเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงก็จะมาในระบบ 4-3-3 นะฮะแนวรับก็จะมีมาควินยอสจะคุมบัญชาการในเกมรับ ตรงกลาง 3 คนก็จะมีเดเซอร์ด้วยเจ้าเนเวสแล้วก็ฟาเบียนลูอิสนะครับ3ในลูกนี้คาดว่าจะเป็นแบดลี่บาโคราและดอนโคโลมูอันนี่แล้วก็อุสมันเดมเบเล่นะครับส่วนฝั่งคิโรนาคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 แนวรับก็จะมีดาลี่บินจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นดอนนี่ฟันเดอร์เบกจะเล่นคู่กับโอริอัลโรเมอูนะครับ3ในลูกวันนี้ก็จะมีวิกตอร์ซิกันคอฟมาเตนุนเยสแล้วก็ไบอันกิลหน้าเป้าก็จะวางอาเบลลูอิสจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับเทียบกันในของ line up ที่เปิดมาเนี่ยจากการคาดการณ์ฝั่งเปแอสเชหรือว่าปารีสก็ถือว่าขุมกำลังเนี่ยดูดีกว่าทีมเยือนอย่างคิโรนานะครับอย่างที่ทราบนะครับคิโรนาก็ฤดูกาลนี้ไม่เหมือนกับฤดูกาลที่แล้วแน่นอนคิโรนาในลีกผลงานก็ไม่ดีรวมถึงคิโรนาได้เล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยก็ต้องยอมรับเลยว่ามาตรฐานของคิโรนาเนี่ยยังไม่เทียบเท่าบิ๊กทีมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับบวกกับผลงานที่ผ่านมานะฟอร์มก็เล่นคิโรนาก็ยังคงเอาแน่เอานอนไม่ได้จริงๆเทียบกันกับฝั่งปารีสที่ผลงานเนี่ยโหดมากๆเลย4เกมหลังสุดของปารีสชนะมา4เกมรวดโดยที่4เกมหลังสุดของปารีสเนี่ยยิงประตูใส่คู่แข่งไปถึง16 ลูกเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าเกมรุกของปารีสก็ค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องบวกกับ5เกมหลังสุดของปารีสที่ทำการแข่งขันเนี่ยปารีสทำเงินได้ทั้ง5เกมรวดเลยฉะนั้นจากภาพรวมและราคาที่เปิดมาในวันนี้เป็นปารีสเป็นต่อที่ราคา 1.5 ยังไงซะผมมองว่าด้วยความที่คิโรนาไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นเกมนี้ผมอ่านว่าปารีสจะผ่านคิโรนาไปได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงไปรอลุ้นเม็ดที่2ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 6 นะครับ เรามากันที่ศึกยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกในคู่นี้กันบ้างก็จะเป็นคู่ระหว่างคลับบรูชจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามยานเบเดลสตาดิโอนจะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับเรามาดูกำแพงคู่นี้กันก่อนเลยนะครับกำแพงคู่นี้ตั้งไว้เนี่ยเป็นฝั่งดอร์ทมุนด์เป็นต่อที่ 0.5 ซึ่งเท่าที่ผมเช็คล่าสุดณตอนนี้นะครับก็ราคายังอยู่ที่เป็นดอร์ทมุนด์นะเป็นต่อที่ 0.5 เท่าเดิมนะครับ ถ้าเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนะครับฝั่งเจ้าบ้านอย่างคลับบรูชรั้งอันดับที่ 2 ของศึกลีกเบลเยียมแข่งไปแล้ว 7 นัดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ไป 2 เกมมีอยู่ 13 คะแนน เทียบกันกับฝั่งดอร์ทมุนด์เนี่ยอยู่อันดับที่ 2 ของศึกบุนเดสลีกาแข่งไปแล้ว 3 นัดชนะ 2 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครมีอยู่ 7 คะแนนนะครับสถิติ Head to Head ครับผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการดอร์ทมุนด์ครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอกัน 1 นัดแล้วก็เป็นฝั่งคลับบรูชเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อปี 2020 นะเป็นดอร์ทมุนด์เปิดบ้านเอาชนะคลับบรูชไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 นะครับ ส่วนภาพรวมฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดในฤดูกาลคลับบรูชก็อยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีมากๆเลยจาก 5 เกมนี้เนี่ยคลับบรูชชนะได้ถึง 4 เกม แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่คลับบรูชนะครับบุกไปเอาชนะคอชัยมาได้ด้วยสกอร์ 3-1 ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับดอร์ทมุนด์ก็ฟอร์มดีไม่แพ้กันเลยดอร์ทมุนด์นะชนะมา 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกมโดยที่ 5 เกมหลังสุดของดอร์ทมุนด์ดอร์ทมุนด์ไม่เคยแพ้ใครเลยครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ดอร์ทมุนด์นะครับเปิดบ้านเอาชนะไฮเดนไฮม์ไปได้ด้วยสกอร์ 4-0 นะครับถ้าเรามาดูความพร้อมของเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านคลับบรูชก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 แนวรับก็จะมีไซด์โรเมโอจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นฮูโก้เวตเทนเซนนะจะเล่นกับอาดอนจัตฮารีโดยที่ 3 ในลูกวันนี้ก็จะมีฮันส์วานเกนคริสตอสทีโซลิสแล้วก็แอนเดสสคอปโอเซนหน้าเป้าก็จะวางกุสตาฟนิวสันจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนดอร์ทมุนด์ก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 แนวรับวันนี้ก็จะมีนิโก้ช็อตเตอร์แบ็กจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นฟลิกเนมันชาจะเล่นคู่กับปาสกาลโกสนะครับโดยที่ 3 ในลูกวันนี้ก็จะมีคาริมอเดยามีจูเลียนบัลแล้วก็ดอนเยลมาเลนหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางเชลูชูลาซี่จะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับแน่นอนครับคู่นี้ถ้ามองถึง line up เนี่ยก็เป็นดอร์ทมุนด์นะที่ line up เนี่ยดูเหนือกว่าชัดเจนนะฮะไม่ว่าจะเป็นแนวรุกอย่างดอนเยลมาเรนจูเลียนบัลรวมไปถึงอเดยามีแล้วก็หน้าเป้าที่ได้มาจากสตุ๊ตการ์ทอย่างชูลาซี่นะก็ถือว่าเป็นแนวรุกที่ค่อนข้างจะอันตรายพอสมควรถ้าเทียบกันกับฝั่งคลับบรูชนะก็จะมีกุสตาฟนิลสันเนี่ยจะเป็นหน้าเป้าถือว่ามาตรฐานของทั้ง 2 ทีมแตกต่างกันพอสมควรนะครับบวกกับฟอร์มการเล่นนะจะเห็นได้ชัดเลยว่าทั้ง 2 ทีมอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่คู่นี้ครับ head to head เจอกันทีไรก็มักจะเป็นดอร์ทมุนด์นะทำผลงานได้ดีกว่าแน่นอนครับคู่นี้จากกำแพงที่เปิดมาเป็นดอร์ทมุนด์เป็นต่อที่ราคา 0.5 ส่วนตัวผมก็ยังมองว่าวันนี้ดอร์ทมุนด์ยังคงดูเหนือกว่าฝั่งเจ้าบ้านบวกกับวันนี้ดอร์ทมุนด์ก็ได้เชลูชูลาซี่ที่หายจากอาการบาดเจ็บมาช่วยทีมได้และจะเป็นชูลาซี่นี่นะฮะจะเป็นตัวทีเด็ดในเกมรุกของฝั่งดอร์ทมุนด์ในชุดนี้ฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะบุกมาเฉือนชนะฟันธง และเรามากันที่คู่ที่ 7 นะครับในศึกยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกในคู่ไฮไลท์ประจำค่ำคืนในวันนี้นะครับจะเป็นคู่ระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะเปิดเอติฮัดสเตเดียมรอรับการมาเยือนของงูใหญ่อินเตอร์มิลานจากกันโชเซเรียอาคู่นี้ก็จะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับเรามาดูกำแพงคู่นี้ที่เปิดมาก่อนนะครับกำแพงคู่นี้ตั้งไว้ที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้เป็นต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งแต่ว่าราคาล่าสุดณตอนนี้นะครับราคามาที่ฝั่งซิตี้เป็นต่อที่ 1 ลูกนะครับถ้าเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนะครับฝั่งซิตี้อยู่อันดับที่ 1 ของศึกพรีเมียร์ลีกแข่งไปแล้ว 4 นัดชนะมา 4 เกมรวดมีอยู่ 12 คะแนนเต็มๆนะฮะส่วนฝั่งอินเตอร์เนี่ยอยู่อันดับที่ 3 ของกันโชแข่งไปแล้ว 4 นัดชนะ 2 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ใครมีอยู่ 8 คะแนนสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกันคู่นี้เคยเจอกันอยู่ 3 ครั้งนะครับก็เป็นซิตี้เอาชนะไปได้ 2 ครั้งแล้วก็เป็นอินเตอร์เอาชนะไปได้ 1 ครั้งโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อปี 2023 นะฮะเป็นซิตี้เอาชนะอินเตอร์ไปได้ด้วยสกอร์1-0นะครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับซิตี้นะครับชนะมา 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกมโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ด้วยสกอร์2-1 ส่วนฝั่งอินเตอร์นะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดอินเตอร์ชนะมา 2 แล้วก็เสมอไป 3 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อินเตอร์นะฮะเสมอกับมอนซาไปด้วยสกอร์1-1นะครับซึ่งถ้าเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่า วันนี้ครับซิตี้จะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 2 รายก็จะเป็นออสการ์บ๊อบกับเนธานอาเก้นะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าเป๊ปจะวางระบบ 4-1-4-1 ผู้รักษาประตูก็จะเป็นเอเดอร์สันนะครับแนวรับ 4 คนครับก็จะมีลิโก้เลวิสลูเบนดีอาร์สมานูเอลคันจีแล้วก็ยอสโกกวาเดียนโดยที่มิดฟิลด์ตัวรับก็จะเป็นโลดี้นะครับตรงกลาง 4 คนก็คาดว่าจะใช้เจเรมี่โดกูเควินเดอะบอยเบกาโดซิวานรวมไปถึงฟิลโฟเดนหน้าเป้าก็จะวางเออร์ลิงฮาแลนด์จะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับอินเตอร์ภายใต้การคุมทีมของซิโมเน่อินซากินะครับอินเตอร์จะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บเพียงแค่รายเดียวก็จะเป็นตาชอนบูคานันโดยที่วันนี้ครับคาดว่าสเปอร์จะมาในระบบ 3-5-2 ผู้รักษาประตูก็จะเป็นยานซอมเมอร์แนวรับ 3 คนครับก็จะมีเบนจามินปาวาสเตฟานเดอไฟแล้วก็อเล็กซานโดบาสโตนีส่วนตรงกลาง 5 คนนะครับเริ่มจากวิงแบ็กฝั่งขวาก็จะเป็นเดนเซลดุมฟี่ฝั่งซ้ายจะใช้มาเตโอดาเมียนแผงมิดฟิลด์เนี่ยก็จะมีนิโคโลบาเลล่าฮาคานซันฮานุกูแล้วก็เปียโตซิเลนสกี้คู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นเราตาโลมาติเนสนะฮะจะเล่นคู่กับมาคัสตูรามซึ่งจากขุมกำลังจาก line up ที่ออกมาก็ถือว่าเป็นขุมกำลัง line up ของทั้ง 2 ทีมที่เป็นผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มด้วยกันทั้งคู่เลยนะฝั่งซิตี้เนี่ยก็จะมีโรดี้นะจะเป็นตัวคุมจังหวะในแดนกลางรวมไปถึงตัวสร้างสรรค์เกมก็จะมีเควินเดอะบอยกับแบร์นาร์โดซิลวาที่จะเป็น playmaker ในวันนี้นะครับรวมถึงตัวเส้นก็ค่อนข้างจะอันตรายไม่ว่าจะเป็นฟิลโฟเดนแล้วก็เชลมี่โดกูหน้าเป้านี้ไม่ต้องพูดถึงเลยแค่บอลถึงนะครับเออร์ลิงฮาแลนด์ก็พร้อมจบสกอร์ทันทีนะส่วนฝั่งอินเตอร์ในชุดนี้ก็ถือว่าเป็นขุมกำลังที่ค่อนข้างจะลงตัวเป็นอย่างมากโดยที่หลายๆคนเนี่ย ก็ยังคงเป็นผู้เล่นชุดเดิมจากฤดูกาลที่แล้ว ถ้าจาก line up ตรงนี้นะ ก็จะมีเซเลนสกี้ที่มาจากนาโปลีเพียงเท่านั้นที่เป็นผู้เล่นหน้าใหม่นะครับ ก็ส่วนตัวผมมองว่าฤดูกาลนี้เนี่ยอินเตอร์ก็ค่อนข้างจะดีนะ โดยเฉพาะในรายของมาคัสตูรามที่ยิงประตูอย่างต่อเนื่องในกันโชเซเรียส่วนเลาตาโรมาติเนสเองก็ถือว่าเป็นตัวอันตรายตัว key man ในเกมรุกของอินเตอร์ในชุดนี้เช่นเดิมนะครับเช่นครับเทียบจาก line up เนี่ยผมมองว่าฝั่งซิตี้ดูดีกว่าเล็กน้อย แต่ฤดูกาลนี้นะครับก็อย่างที่ทราบอินเตอร์ก็ผลงานก็ค่อนข้างจะแกว่งๆเล็กน้อยนะครับอินเตอร์ก็ไม่ได้แข็งแกร่งในทุกจุดเทียบกันกับฝั่งแมนซิตี้ที่ฤดูกาลนี้โหดจริงๆนะซิตี้นะครับก็ชนะมา 4 เกมติดต่อกันแล้วนะครับเรียกได้ว่าผลงานของซิตี้นี่ก็ไม่ธรรมดาจริงๆฉันครับจากราคาที่เปิดมาณตอนนี้นะครับเป็นแมนซิตี้เป็นต่อที่ราคา 1 ลูก ซึ่งเกมนี้นะครับก็วัดกันที่เกมรุกกันจริงๆนะถ้าใครคมกว่ากันเนี่ยเกมนี้มีโอกาสสูงมากที่ทีมนั้นจะเข้าเป้านะครับฉันครับจากกำแพงที่ตั้งไว้ณตอนนี้เป็นฝั่งเจ้าบ้านอย่างซิตี้เป็นต่อที่ราคา 1 ลูก เกมนี้ผมมองว่าราคานี้มันไม่แพงถ้ามองไปถึงผลงานของซิตี้ชั้นคนนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ถ้าเราเลือกเชียร์แมนซิตี้ในวันนี้ครับผมมองว่าเราจะได้ลุ้น2อย่างไม่รอลุ้นเจ้าก็รอลุ้นเจี๊ย ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 7 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ทั้ง 7 คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร เพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษคู่ไหนมันขัดๆอยากกดสวนก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับและทั้งหมดทั้ง 7 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆ อีกหนึ่งรอบ คู่แรกครับนาโกย่าแกมปัตเอกับอาเบรกนิงาตะ คู่นี้กำแพงตั้งไว้เป็นราคาเสมอ คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างนาโกย่าคู่ที่2ครับเรอัลเบติสกับเกตาเฟ่คู่นี้กำแพงตั้งไว้เป็นเจ้าบ้านอย่างเบติสเป็นต่อที่ 0.5 คู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เบติสคู่ที่3ไบรตันกับวูฟคู่นี้กำแพงตั้งไว้เป็นไบรตันเจ้าบ้านเป็นต่อที่ราคา 1 ลูก คู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ไบรตัน คู่ที่4โคเวนทรี่กับสเปอร์ คู่นี้กำแพงตั้งไว้เป็นสเปอร์เป็นต่อที่ราคา 1.25 คู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่สเปอร์ คู่ที่ 5 ครับปารีสแซงต์แชร์แมงกับคิโรนาคู่นี้กำแพงตั้งไว้เป็นปารีสเป็นต่อที่ราคา 1.5 คู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ปารีสคู่ที่ 6คลับบรูซกับดอร์ทมุนด์คู่นี้กำแพงตั้งไว้เป็นดอร์ทมุนด์ทีมเยือนเป็นต่อที่ 0.5 คู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ดอร์ทมุนด์และคู่ที่ 7 แมนซิตี้กับอินเตอร์คู่นี้กำแพงตั้งไว้เป็นซิตี้เจ้าบ้านเป็นต่อที่ราคา 1 ลูก คู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางในการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปนะครับ อีกหนึ่งช่องทางในการติดตามนะครับที่แอปเขียวนะครับก็สามารถแอดแอปเขียวเข้ามาสอบถามกันได้นะ ถ้าเพื่อนๆต้องการรับทีเด็ดบอลเต็งแล้วก็แนวทางสเต็ปนะครับแอดกันได้ครับที่แอปเขียวที่โชว์อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยสวัสดีครับ